กราบขอบพระคุณคุณแม่ดรีมมี่และคุณแม่วันนะคะ ที่เมตตากล้วยนะคะ มาฝากคุณยายนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านมากๆ เลยนะคะ ค่ะ ส่วนคุณยายก็อาบน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ คุณยายถูต้นไม้เล่นน้ำอยู่กับพ่อควาญนะคะ
เล่นตรง ปั้นโคลน
เล่นโคลน
เอาละ เขาลง
กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ดรีมมี่และคุณแม่วันมากๆ เลยนะคะ ที่เมตตากล้วยมาให้คุณยายนะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ สาธุ สาธุบุญนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คุณยายก็ขอบพระคุณค่ะ นะคะ